มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการใช้งาน eWeLink Cast นะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ URL เป็น cast.ewelink.cc ได้เลย หรือกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคุณกดที่ลิงก์ตรงนี้ก็จะลิงก์ไปที่ eWeLink Cast เช่นเดียวกัน หรือคุณจะพิมพ์ใหม่เลยก็ได้เป็น cast.ewelink.cc แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอตัวอย่าง คุณสามารถทำแบบนี้ได้เลย ให้เลือกประเทศครับ บวก 66 เป็นประเทศไทยนะครับ เลือก Account Login Account eWeLink ที่ใช้งานบนมือถือเลยครับ แล้วใส่ password ให้ถูกต้องกด Login ครับ โอเค เขาก็จะโหลดตัว Cast ซึ่งเราสร้างเอาไว้ใน eWeLink Web ขึ้นมาโชว์นะครับ สังเกตดู eWeLink Web เนี่ยโชว์แบบนี้นะครับ แล้ว eWeLink Cast ก็จะเห็นเป็น 2 ห้องนั่นเอง 2 room room ที่เป็น Home นะครับ แล้วก็กลุ่ม room ที่เป็นคอนโด ลองกดเข้าไป คุณจะเห็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยครับ เหมือนที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่ สามารถกดเปิดได้เลย กดปิดก็ได้นะครับ ประมาณนี้สามารถที่จะถอยออกมาแล้วก็เลือกห้องอีกห้องนึงได้เลย จะเป็นคนละธีมคนละสีนะครับ
พอมาดูบนมือถือนะครับ ตัวนี้เป็น Safari ผมก็ล็อกอินตามลิงก์ของเว็บนะครับ eWeLink Web ก็จะเห็นหน้าตาแบบเดียวกัน ส่วน eWeLink Cast ก็จะเห็นแบบเดียวกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล็อกอิน พอล็อกอินแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เราสามารถเลือกมาโชว์ได้เลย ผมใช้วิธีซ่อนตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะเห็นเป็นไม่มีtab bar ให้เห็นเหมือนจะกึ่งกึ่ง full screen นะครับ เราก็จะสามารถ control แบบนี้ได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ แบบนี้สามารถที่จะเปิดปิดอุปกรณ์ได้ ตัวที่ไม่ออฟไลน์ก็อย่างเช่นตัวนี้ครับ กดเปิดนะครับ อย่างพัดลมห้องน้ำแล้วก็ไฟล้างจานเนี่ยครับ สามารถควบคุมแบบนี้ได้เลย ปิด พัดลมหลังบ้านก็ปิดนะครับ ก็สะดวกดีถ้าเกิดเอาแท็บเล็ตหรือ iPad ไปติดเอาไว้ไปตั้งไว้ในห้องประชุมนะครับ คุณก็จะสามารถเห็นข้อมูลแบบนี้ มีสภาพอากาศ มีในส่วนของเวลามีปฏิทินแบบนี้ครับ ค่อนข้างโอเคใช้งานได้ดีครับ เป็นทางเลือกสำหรับกรณีที่จะทำ smart home อย่างเต็มรูปแบบ ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะอุปกรณ์เอาตัวควบคุมบนมือถือ จากเดิมที่เคยอยู่บนมือถืออย่างเดียว เอามาใส่แท็บเล็ตให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นแนวทางเป็นไอเดียที่ไอทีประจำบ้านเอามาฝาก ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะครับ
ก็ดูสวยไปอีกแบบครับ ซึ่งอาจจะจำเป็นกับห้องประชุมกับสำนักงานกับบ้านที่มีการใช้งานหลายๆคนก็ประมาณนี้สำหรับท่านใดที่คิดว่าจำเป็นก็จ่ายเงินเพิ่มนะครับ 350 บาทต่อปี แต่ว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกๆท่านนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้งานบนแอปบนมือถือแอป eWeLink ผมก็ว่าเพียงพอนะ แต่ตรงนี้ก็เป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งที่เขา provide มาให้ที่เขาเพิ่มช่องทางมาให้เราใช้งานสะดวกมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นผู้รับเหมาหรือเป็นคนที่ดูแลบ้านอื่นๆอีกทีหนึ่งเราสามารถล็อกอินแล้วดูแลบ้านให้คนอื่นได้มอนิเตอร์บ้านเขาได้รับเป็น service ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ